สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในอ่าช่วงบ่ายค่ะ ของมื้อวันที่เจ็ดนะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะอ่าตำลาวนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่สามเงานะคะ พี่น้องคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ปู่เราลงไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะ ปู่เรามาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเพราะว่าปู่เราลืมไปลืมลืมบอกแอดไปอีกคู่นึงสันนี่พ่อพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราก็เลยมาบอกอ่าเพิ่มเติมนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางตำลาวนะคะ ของปู่สามเงาค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสการนะคะ
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย เอฟ ซี ที่ดูเบิ่งแล้วรวยอยู่วันนี้อาจารย์จะปล่อยเลขลางไปอีกหมายเลขนึงเนาะน่าจะเป็นเลขล่างนะปล่อยหายหายข้างล่างเลย
ค่ะ ค่ะ
นะหรือใครจะซื้อทั้งบนก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะเบิ่งแล้วรวยนะ
นะพร้อมแล้วค่ะ
วันนี้สัญญาณสัญญาณไม่ดีนะ
ค่ะ
เลขที่จะให้วันนี้ก็ให้หมายเลขหนึ่งเป็นเลขล่าง
ค่ะ
แปดหกเลยนะ
แปดหกแล้วคะ
แปดหกอ่าใช่เลยจะเอาไปใช้สามตัวสี่แปดหกสี่มันมีอยู่แล้วมั้งแปดหกสี่มีไหมอืม
แปดหกสี่ <laughs> จำไม่ได้ค่ะอาจารย์แปดหกสี่นะคะ
ใช้แปดหกใช้แปดหกสี่ไปตัวก็ได้นะ
แปดหกสี่แต่สองตัวนี้แปดหกเหรอคะอาจารย์
นะสองตัวแปดหกนะ
อ๋อค่ะนึกว่านึกว่าฟังผิดค่ะ
แปดหก มีแค่นี้นะข้องใจไงข้องใจเผื่อมันอยู่ข้างหน้านะมันตก
อ๋อเหมือน
เราคำนวณมันตก
เหมือนงวดนั้นไงพระอาจารย์ลืมลงให้เบิ่งแล้วรวยมันยังออกเลยงวดอะไรห้าหกหรืออะไรทั้งอย่างค่ะพระอาจารย์
ห้าหก
ลืม
ห้าหกเขียนข้าม
ค่ะพระอาจารย์
เขียนข้ามไปเฉยเลยออกเฉยเลยแต่ว่าเอ๊ะเบิ่งแล้วรวยไม่ได้ลงหรือไงวะเราก็งงแค่เราไม่ได้ให้
ออก <laughs> ค่ะ
เออเราไม่ได้ให้ว่าไปลงไปลงโทษหาว่าเบิ่งแล้วรวยไม่ไม่ได้จดแต่เราไม่ได้ให้ให้แต่หกหกนะห้าเก้าเนี่ยนะห้าเก้าหกไม่ได้ลงมันข้ามนะ
<laughs> มันข้าม ค่ะ
วันนี้วันนี้ก็เลยว่าเวลามันยังมีนะก็เลย
ค่ะ
ปล่อยไปหน่อยนะปล่อยหน่อยมันยังมีเวลานะก็ลงทันนะ
ค่ะ
เอฟทีนะใครชอบเล่นเลยข้างล่างนะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาสูงแล้วนะวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อืมก็ว่าไปวันนี้ไม่ได้ออกไหนเลยไงเนี่ย
ยังเลยค่ะพระอาจารย์ค่ะยังไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ
เออ ก็ว่ากันไปนะอืม อยู่ในถ้ำสัญญาณไม่ค่อยดี
ฝนไม่ตกเหมือนกันเหรอคะพระอาจารย์
ฝนให้มันหยุดบ้างโอ้โหแฉะชึกฉ่ำไปหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> มันตกไม่เป็นน้ำเป็นเนื้อนะ
เออ
ตกปึ๊บปึ๊บปึ๊บปล่อยปล่อยปึ๊บปึ๊บปล่อยปล่อย นาจะดำก็น้ำก็ไม่มีนะ
ค่ะ
ตกไม่เป็นน้ำเป็นเนื้อไม่ได้อะไรเลยนะฮึมฮัมฮึมฮัมมาให้มันแรงๆก็ไม่แรงมาจริงไม่ไม่แรงจริง
ตกพอรำคาญนะคะพระอาจารย์
อืม แต่มันเมื่อต้นๆมันแรงมาก็ลมฟ้าลมฝนมาพังแล้วในระนาด อืม
อืม
ที่ขนาดบ้านหลังต่ำๆต่ำๆชั้นเดียวนี่กระเด็นหมดเลยนะอืม
เหรอคะพระอาจารย์
มันมัน มันอยู่ช่องลมนะมันอยู่ช่องเขาช่องลม
อ๋อ
อืม
ค่ะ
แต่นะจางเต็มๆนี่กระเด็นลอยไปทั้งหลังคาเลยนะอืมไม่อยู่แล้ว อืม
อืมสงสารเลยนะคะพระอาจารย์
ปลิวไปเลย เหล็ก เหล็กฉีกขาดไปเลยนะอืมความแรงของมันนะ
ค่ะ
อืม
กลัวไปโดนคนนะจี้นะคะพระอาจารย์
เวลาฝนฟ้ามาก็ปิดหมดแล้วเข้าบ้านกันมันลอยก็ลอยไปใต้หลังคาแล้วข้างล่างมันไม่พังนะ
อืม
ผมสร้างมันแน่นหนาแต่ยังอยู่ในวัดเนี่ยขนาดมะม่วงต้นยังใหญ่เลยนะบิดขาดครึ่งเลยนะลงสลาปก
ค่ะ
<laughs> ลงสลา กองอำนวยการเลยขาดไปครึ่งเลย
อืม
<laughs> ไปแถบเลย
<laughs> ค่ะ
เออ เทวดามันไม่รักษา เทวดาไม่รักษาไงลมมาแรงเทวดาก็โดดหนีไปแล้วเลยเอาไม่ไหว
ได้
<laughs>
ค่ะ
เทวดาโดดหนีบ้านแล้วต้นไม้ก็อยู่ไม่ไหวบิดควบหักไปต่อหน้าต่อตานี่เลยนะ
ค่ะ เออมันน่ากลัวมาก
ลงตูม น่ากลัวน่ากลัว
ๆโอ้ดีนะคะพระอาจารย์อยู่ในถ้ำเนี่ยไม่ต้องกลัวหลังคาหลุดเลย
อยู่ในถ้ำนี่ขนาดแผ่นดินไหวจนตึกพังยังไม่เป็นไรเลยนะ
อืม
อยู่ในถ้ำพระอาจารย์หลับไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไปตอนแผ่นดินไหว
ค่ะ
หลับอยู่ใน โทรศัพท์ทำไมดังให้เกลียวกราวเลย เปิดดูโอ้โหแผ่นดินไหวเนี่ยวันนี้
<laughs> ค่ะ
อาจารย์อยู่ในถ้ำเป็นไงบ้างหลวงปู่อยู่ในถ้ำเป็นไงบ้างไม่ได้เป็นอะไรหลับไม่รู้เรื่องเลย
เออ
ไม่อีไม่เอา
อืม
เออสบาย หลับสบายบือเลย
เอ้าพระอาจารย์คะแบบแบบนี้สมมุติว่าเราอยู่ในถ้ำแล้วมันเกิดแผ่นดินไหวแล้วมีโอกาสไหมที่ว่าถ้ำมันจะยุบลงมาพังลงมา เคยมีไหมคะพระอาจารย์
ไม่มีไม่มีอ่ะมัน มีแล้วเขาหินปูนมันเกาะกันแน่นตึ๊บนะไม่มี
อืม
นอกจากเศษข้างนอกที่จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะร่วงมาได้ก็เล็กๆน้อยๆไม่มีมากนะ
ค่ะ
แน่น มันเกาะกันแน่นมันตกผลึกแน่นเป็นเนื้อเดียวกันมันไม่มามายากมากนะ
อืมค่ะพระอาจารย์ เออ
จะให้เรารวยดูอีกตัว ดูอีกก้อนเนี้ยขนาดว่าขนาดนี้มันมีขั้วหน่อยเดียวนะมันยังอยู่ได้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
ได้ค่ะพระอาจารย์คะ
เอาไปละกันเนาะ
จ้าได้ค่ะ
เออเสียงไม่ขาดขาดเออเบิ่งแล้วก็ไปพูดต่อเอานะ
ได้ค่ะ สรุปแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางอ่าจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะหลังจากที่เมื่อวานปู่เราลงคลิปไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ปู่เราลืมลงให้เบิ่งแล้วด้วยเด้บัดนี้พ่อพี่น้องคะอ่าแปดหกสี่กับแปดหกพ่อพี่น้อง <laughs> ปู่เราข้ามไปนะคะพี่น้องคะก็เลยมาลงให้ในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาทั้งเบิดทั้งมวลมานี่นะคะของปู่ค่ะมีเก้าหกสี่นะคะเก้าหกสี่ สี่หกสองนะคะหกสี่หกสองเก้าสองแปดหนึ่งแล้วก็เพิ่มเติมมานี่กับแปดหกสี่แล้วก็แปดหกนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางตำลาวนะคะแนวทางจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อพี่น้องเนาะเอาพ่อพี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อพี่น้องอย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาไว้นะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะพี่น้องคะแอดกะอ่าสิตามให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับพ่อพี่น้องอยากให้ติดตามแนวทางของไผก็ได้นะคะเขียนไว้นะคะคอมเมนต์ไว้เนาะแอดก็สิติดตามให้นะคะไปพี่น้องคะอ่าแนวทางของปู่สามเงานะคะอ่าตำลาวพ่อพี่น้องอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออ่ามื้อนั้นนะคะหลวงอ่าปู่เราลืมเนาะคือจังงวดที่มันออกหาหกนั่นพี่น้องปู่เราลืมบอกเบิ่งเราด้วยที่พี่น้องเราอ่านขามเนาะค่ะเราอ่านขามนะคะเป็นห้าห้าแล้วก็มาเก่าๆเลยอย่างประมาณนั้นนะคะงวดนั้นแต่ว่าในในของปู่เนี่ยมีหาหกพร้อมแต่ว่าปู่เราอ่านขามไปนะคะพ่อพี่น้องคะมื้อนี้นะคะปู่เราก็เลยมาเพิ่มเติมให้เด้อพี่น้องเด้อเอามีเพียงซ้ำนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาต่ำเล่าค่ะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ